ก็เลยอยากจะคุยกับเพื่อนๆ ทำคลิปมาเป็นเปิดโหมดมืออาชีพมา หลายเดือนแล้วว่าใครที่ผ่านแล้วนะมีวิธีการอย่างไร เรียนไม่ได้จบสูงหรอกค่ะ เลยจุดประกายจุดนั้นมาถึงวันนี้ นะคะ ก็ได้เรียนหนังสือ มีพี่น้อง4คน มีพี่ชายคนโตคุณย่าเป็นคนที่2นะคะแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีก2คน นะคุณย่าก็น้อย ตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภออยู่นานเขาก็เลยเป็นอำเภอหนึ่งนะคะ อำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบ เรียนไม่ได้จบสูงหรอกค่ะ พอมาพบกันใหม่ ตอนนี้คุณย่าก็เล่านิดหน่อย เกริ่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณย่าก็จะไปทำภารกิจ ให้ครอบครัวคือวันนี้คุณย่าซักผ้านะเป็นคนเพชรบุรี แล้วก็ที่บ้านอะ ครอบครัว ของคุณย่าเมื่อตอนก่อนเด็กๆมีส่งขึ้นเพราะว่าแม่ ฐานะไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ เรียนสูงๆเพราะสมัยก่อนโรงเรียนที่เรียนสูงๆอะ โรงเรียนอยู่ไกล นะคะเราต้อง ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ พี่น้องทั้งหมดก็เลยว่าเขาบอกไม่เรียนกันแต่คุณย่าเนี่ยอยากจะเรียน อยาก จะมีอาชีพอยากจะรับราชการ กับหมูเท่านั้น2อย่างทำไม่เยอะ ทำเยอะก็ไม่มีใครทานไว้คุณย่าขอตัวไป ทำอาหารก่อนนะเดี๋ยวมาคุยต่อพรุ่งนี้ว่า เขาบอกไม่เรียนกันแต่คุณย่าเนี่ยอยากจะเรียน อยาก จะมีอาชีพอยากจะรับราชการคนอื่นก็ทำเขา2 เดือน ผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะนี่คุณย่าก็เลยอยาก มาคุยกับเพื่อนๆมั่ง ว่าใครที่ผ่านแล้วนะมีวิธีการอย่างไรเลยจุดประกายจุดนั้นมาถึงวันนี้ นะคะก็ได้เรียนหนังสือ เพราะว่าฐานะยากจนแม่บอกว่า ถ้าใครอยากเรียน ก็ต้องช่วยเหลือตนเองนะคะคุณแม่บอกว่าต้องช่วยเหลือตนเองนะถ้าใครอยากเรียนต่อให้นะเป็นคนเพชรบุรี แล้วก็ที่บ้านอะ ครอบครัว ของคุณย่าเมื่อตอนก่อนเด็กๆมี ว่าใครที่ผ่านแล้วนะมีวิธีการอย่างไรกับหมูเท่านั้นสองอย่างทำไม่เยอะ ทำเยอะก็ไม่มีใครทานไหมคุณย่าขอตัวไป ทำอาหารก่อนนะ เดี๋ยวมาคุยต่อพรุ่งนี้คนอื่นก็ทำเขา2 เดือน ผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะนี่คุณย่าก็เลยอยาก มาคุยกับเพื่อนๆมั่ง คนอื่นก็ทำเขา2 เดือน ผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะนี่คุณย่าก็เลยอยาก มาคุยกับเพื่อนๆมั่ง ฐานะไม่ดีเหมือนว่า พ่อกับแม่ก็เป็นลูกกำพร้าทั้งคู่แล้วก็พ่อเนี่ยก็มี น้าชายเลี้ยง แล้วพ่อหมู่บ้านคุณย่าเนี่ย ฐานะ ไม่ดีนะคะ มีพี่น้อง4 คน มีพี่ชายคนโตคุณย่าเป็นคนที่2นะคะแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีก2 คน นะคุณย่าก็คนอื่นก็ทำเขา2 เดือน ผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะนี่คุณย่าก็เลยอยาก มาคุยกับเพื่อนๆมั่ง ว่าเขาบอกไม่เรียนกันแต่คุณย่าเนี่ยอยากจะเรียน อยาก จะมีอาชีพอยากจะรับราชการส่งขึ้นเพราะว่าแม่ ฐานะไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ เรียนสูงๆหมู่บ้านคุณย่าเนี่ย ฐานะ ไม่ดีนะคะกับหมูเท่านั้น2 อย่างทำไม่เยอะ ทำเยอะก็ไม่มีใครทานไหมคุณย่าขอตัวไป ทำอาหารก่อนนะเดี๋ยวมาคุยต่อพรุ่งนี้ ตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภออยู่นานเขาก็เลยเป็นอำเภอหนึ่งนะคะ อำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะแต่ว่า อยู่ตอนเกิดอยู่อำเภอสุดท้ายของจังหวัดประจวบเลยคืออำเภอบางสะพานน้อย บางคนบอกว่าอุ้ยทำไปเถอะคุณย่าไม่ต้องเครียด ไม่บางทีนะคะมันก็เป็นการท้าทายนะ ในการท้าทายว่าเอ๊ะ ทำไมนะ ตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภออยู่นานเขาก็เลยเป็นอำเภอหนึ่งนะคะ อำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบ ไปที่ให้ผ่าน คุณย่ายังไม่ผ่านเลยนี่ เราทำกันมานานแล้วคุณย่ายังไม่เคยแนะนำตัวเองว่า ส่งขึ้นเพราะว่าแม่ ฐานะไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ เรียนสูงๆส่งขึ้นเพราะว่าแม่ ฐานะไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ เรียนสูงๆมาพบกันใหม่ ตอนนี้คุณย่าก็เล่านิดหน่อยก็เลยมา ตั้งรกรากมาจากท่ายางเพชรบุรีแล้วก็มาอยู่บางสะพานน้อย เกริ่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณย่าก็จะไปทำภารกิจ ให้ครอบครัวคือวันนี้คุณย่าซักผ้าที่ให้ผ่าน คุณย่ายังไม่ผ่านเลยนี่ เราทำกันมานานแล้วคุณย่ายังไม่เคยแนะนำตัวเองว่า หมู่บ้านคุณย่าเนี่ย ฐานะ ไม่ดีนะคะคนอื่นก็ทำเขา2 เดือน ผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะนี่คุณย่าก็เลยอยาก มาคุยกับเพื่อนๆมั่ง ตั้งแต่มกรา นะคะคุณย่าก็ยังไม่ได้ผ่าน แค่ตั้งค่าดาวอย่างประจวบคีรีขันธ์ นะแต่ว่า อยู่ตอนเกิดอยู่อำเภอสุดท้ายของจังหวัดประจวบเลยคืออำเภอบางสะพานน้อยส่งขึ้นเพราะว่าแม่ ฐานะไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ เรียนสูงๆแล้วก็ จะทำอาหารให้ลูกสาว ให้ครอบครัววันนี้คิดว่าจะทำแกงจืดแล้วก็ผัดเผ็ดถั่ว สวัสดีค่ะ แล้วก็ จะทำอาหารให้ลูกสาว ให้ครอบครัววันนี้คิดว่าจะทำแกงจืดแล้วก็ผัดเผ็ดถั่ว ฐานะไม่ดีเหมือนว่า พ่อกับแม่ก็เป็นลูกกำพร้าทั้งคู่แล้วก็พ่อเนี่ยก็มี น้าชายเลี้ยง แล้วพ่อก็เลยอยากจะคุยกับเพื่อนๆ ทำคลิปมาเป็นเปิดโหมดมืออาชีพมา หลายเดือนแล้วเดียว อย่างอื่นยังไม่ผ่านเลยนะคะทีนี้ก็อยาก จะคุยเพื่อนๆนะ ว่าเมื่อกี้ไปดูคลิป ของประจวบคีรีขันธ์ นะแต่ว่า อยู่ตอนเกิดอยู่อำเภอสุดท้ายของจังหวัดประจวบเลยคืออำเภอบางสะพานเนาะว่าใครที่ผ่านแล้วนะมีวิธีการอย่างไร ตั้งแต่มกรา นะคะคุณย่าก็ยังไม่ได้ผ่าน แค่ตั้งค่าดาวอย่าง มีพี่น้อง4 คน มีพี่ชายคนโตคุณย่าเป็นคนที่2นะคะแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีก2 คน นะคุณย่าก็ฐานะไม่ดีเหมือนว่า พ่อกับแม่ก็เป็นลูกกำพร้าทั้งคู่แล้วก็พ่อเนี่ยก็มี น้าชายเลี้ยง แล้วพ่อประวัติของคุณย่านี่ยาวมาก เดี๋ยวค่อย มา เล่ากันต่อวันนี้ก็พบกับเพื่อนแค่นี้ให้รู้ประวัติตอนเด็กๆเพราะว่าฐานะยากจนแม่บอกว่า ถ้าใครอยากเรียน ก็ต้องช่วยเหลือตนเองนะคะคุณแม่บอกว่าต้องช่วยเหลือตนเองนะถ้าใครอยากเรียนต่อให้ ตั้งแต่มกรา นะคะคุณย่าก็ยังไม่ได้ผ่าน แค่ตั้งค่าดาวอย่างมาพบกันใหม่ ตอนนี้คุณย่าก็เล่านิดหน่อยไอ้ที่ให้ผ่าน คุณย่ายังไม่ผ่านเลยนี่เราทำกันมานานแล้ว คุณย่ายังไม่เคยแนะนำตัวเองว่าก่อนนะคะ คุณย่าก็ขอพบเพื่อนแค่นี้ก่อนนะ แล้วเราย่านี่เป็นใครนะคะ วันนี้คุณย่าก็จะคุยเรื่องตัวเอง เรื่องความเป็นมาของตัวเองนะคะ คุณย่าเนี่ยเป็นคนเกริ่นๆนะคะ